เป้งป๊อกแป๊กแนะนำทีมยูโร 2024 กลุ่ม A เยอรมนี เข้ารอบในฐานะเจ้าภาพ ผลงานยูโร 2020 หนล่าสุด รอบ 16 ทีมสุดท้าย ผลงานที่ดีที่สุด แชมป์ 3 สมัย 1972 1980 1996 ผู้เล่นที่ติดทีมชาติมากที่สุด โลธา มาเทอุส 150 นัด ดาวซัลโวตลอดกาล มิโรสลาฟ โคลเซ่ 71 ประตู กัปตันทีมชุดปัจจุบัน อิลคาย กุนโดกัน เฮดโค้ช ยูเลียน นาเกลส์มัน อัตราแชมป์เต็ง 3 ไปดูกันที่รายชื่อผู้เล่นครับ ผู้รักษาประตู มานูเอล นอยเออร์ จากบาเยิร์นมิวนิก มาร์คอังเดร แทร์สเตเกน บาร์เซโลนา โอลิเวอร์ บาลมัน จากฮอฟเฟนไฮม์ อเล็กซานเดอร์ นูเบล จากสตุตการ์ด กองหลัง โยชัว คิมิช จากบาเยิร์นมิวนิก อันโตนิโอ รูดิเกอร์ จากเรอัลมาดริด โจนาธาน ทา จากไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ดาวิด รวม จากแอร์เบไลป์ซิก เบนจามิน เฮนริกส์ จากแอร์เบไลป์ซิก นิโก้ ชลอตเตอร์เบก จากดอร์ทมุนด์ โรบิน ค็อก จากแฟรงก์เฟิร์ต มักซิมิเลียน มิเทลสตัส จากสตุตการ์ด วอลดิมา อันทวน จากสตุตการ์ด กองกลาง โทนี่ โครส จากเรอัลมาดริด อิลคาย กุนโดกัน จากบาร์เซโลนา ลีรอย ซาเน่ จากบาเยิร์นมิวนิก จามาล มูเซียล่า จากบาเยิร์นมิวนิก ฟลอเรียน เวิร์ส จากเลเวอร์คูเซน ปาสกาล กรอส จากไบรตัน โรเบิร์ต อันดริช จากเลเวอร์คูเซน คริส ฟูริช จากสตุตการ์ด อเล็กซานดา พาฟโลวิช จากบาเยิร์น กองหน้า โทมัส มุลเลอร์ จากบาเยิร์นมิวนิก ไค ฮาแวร์ตซ์ จากอาร์เซนอล นิคลาส ฟูครุก จากดอร์ทมุนด์ เดนิส อุนดาฟ จากสตุตการ์ด และมักซิมิเลียน เบเออร์ จากฮอฟเฟนไฮม์ ดาวจรัสแสง สำหรับเป้งป๊อกแป๊ก ดาวจรัสแสงของทีมอินซิเล็กในยูโรหนนี้ คงจะต้องเป็นฟลอเรียน เวิร์ส มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 21 ปีจากไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีทีมล่าสุดไร้พ่าย ด้วยผลงาน 18 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์จากการลงเล่น 48 นัดในทุกรายการให้กับต้นสังกัด น่าจะเป็นผลงานที่ชี้วัดได้อย่างดี และการได้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกมาโดยตลอดถึง 11 จาก 12 เกมในช่วงหลังสุดในทีมชาติ ก็แสดงถึงความไว้วางใจของยูเลียน นาเกลส์มัน ทีมเชฟ ที่มอบหมายครบทุกบทบาทในเกมรุกให้กับเจ้าตัว ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลาง ทางซ้ายหรือขวาก็ลงเล่นมาครบแล้ว จะติดก็ตรงที่ความเข้มข้นของเกมอาจไม่เต็มร้อยไปเสียทั้งหมด เนื่องจากการเข้ารอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพทำให้เกมของเขากับทีมชาติหนักไปทางอุ่นเครื่องเสียมากกว่า อย่างไรก็ตาม ด้วยผลงานในเชิงสถิติกับการเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จจากแชมป์ไร้พ่าย และการเล่นที่เปี่ยมไปด้วยเทคนิค การพลิกบอลที่คล่องแคล่ว จ่ายบอลจังหวะเข้าทำอย่างชาญฉลาด ยิงคม และสปีดที่มากพอที่จะเล่นทางกราบได้สบายๆ ส่งผลให้เวิร์สเป็นแข้งที่ทั้งสดและเก๋าเกินวัย อีกทั้งการมีลูกพี่ใหญ่ในแดนกลาง ที่พร้อมป้อน key pass สวยๆให้อย่างโทนี่ โครส ก็น่าจะยิ่งช่วยส่งช่วยเสริม ให้แข้งหนุ่มจากพูลไฮม์เปล่งประกายขึ้นมากอย่างไม่ต้องสงสัย เฮดโค้ชยูเลียน นาเกลส์มัน ก่อนจะไปพูดถึงความสามารถของแม่ทัพอินซีเหล็ก ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า หากนับจากเกมนัดเปิดสนามกับสกอตแลนด์ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ เขาจะมีอายุเพียง 36 ปีกับอีก 327 วันเท่านั้น ซึ่งถือเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ และยังเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป โดยทำลายสถิติเดิมของสเรโก คาตาเน็ก เมื่อครั้งคุมทัพสโลวีเนีย สู้ศึกยูโร 2000 ในวัย 36 ปีกับอีก 333 วัน โดยนาเกลส์มันมีอายุน้อยกว่าคาตาเน็กในตอนนั้นเพียง 6 วันเท่านั้น นับเป็นอีกครั้งที่เขาทำลายสถิติในเรื่องของอายุน้อยที่สุด หลังทำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก่อนหน้านี้ ในด้านความสามารถในการทำทีม นาเกลส์มันถือว่ายอดเยี่ยมจนอายุที่น้อยกลายเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการพาแอร์เบไลป์ซิกทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และรองแชมป์เดฟเบโพคาล ตามด้วยก้าวสำคัญของอาชีพที่พาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ทว่ากลับถูกปลดออกจากตำแหน่งกลางฤดูกาลถัดมา โดยที่โอลิเวอร์คาห์นประธานบริหาร และฮาซานซาลิฮามิซิช ผู้อำนวยการกีฬาให้เหตุผลว่าหลังจบศึกฟุตบอลโลก 2022 บาเยิร์นเล่นไม่สนุกเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งสื่อและแฟนบอลจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วย และมองว่าเป็นการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ยิ่งหากมองจากสถิติแล้ว เขามีเปอร์เซ็นต์การคุมทัพเสือใต้ชนะสูงถึง 71.4% ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่เป็นรองเพียงยอดโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาและฮันซี่ฟลิกเท่านั้น นาเกลส์มันจึงเป็นโค้ชที่ถือว่าไปเกือบสุดที่ไม่ใช่เพราะความสามารถ แต่หากโชคชะตาของเขามาเจอจุดที่ทำให้สะดุดล้มลง ดังนั้นโอกาสนี้กับการคุมทัพอินซีเหล็กจึงน่าสนใจอย่างมาก ว่ากุนซือหนุ่มไฟแรง เจ้าของฉายามินิมูรินโญ่ที่ทิมวีเซ่อดีตผู้รักษาประตูฮอฟเฟนไฮม์ตั้งให้เมื่อครั้งที่ร่วมงานกัน จะพาทีมชาติเยอรมนีไปถึงฝั่งฝันหรือไม่ ทะลุถึงรอบไหน เพื่อนๆ ลองคอมเมนต์ฟันธงกันดูนะครับ